เรายังคงอยู่กันที่ร้านเจ๊จงหมูทอดเศรษฐี ร้านที่ต้องบอกว่าหมูทอดของเขาเนี่ยอร่อยมาก หลังจากที่เจ๊จงเนี่ยไปจ่ายตลาดเสร็จแล้ว เจ๊จงจะทำยังไงกับกับข้าวที่ซื้อมาเยอะขนาดนี้
เจ๊คะวันนี้ขออนุญาตเจ๊ผัดหน่อยนะคะ นะคะ ตกลงไอ้เผาค่าเลี้ยงดูยังไม่ยอมเลยตกลงว่าไง ฝั่งนั้นน่ะตั้งไอ้นั่นได้เลย อันนั้นไปให้ให้ให้ ไอ้นั่นมันหั่นไอ้เจ๊ถุงใบกะเพรามา
เออเจ๊เบาๆหน่อย เสียงดังขนาดนี้ไม่กลัวชาวบ้านเขาตื่นมาด่าหรือไงเล่า
จริงๆเป็นคนแบบนี้แหละแล้วเป็นคนที่พูดไม่เพราะด้วยออกตัวก่อนเลย ใช่ แล้ว เจ๊เจ๊เคยไป ไปแบบเป็นแขกรับเชิญแบบบรรยายที่จามจุรีมีพี่อยู่คนหนึ่งซึ่งซึ่งเขาเป็นวิศวกรเขาเขาจะมาดเขาแบบจะยืนแบบกอดอกเขาก็เข้ามาถามเจ๊บอกว่าเขาอ่ะจะทำยังไงให้เป็นเหมือนเจ๊เจ๊บอกเจ๊ก็นึกในใจกับแต่แรกบ้าว่ะกูอยากเป็นอย่างมึงจะตายมั่งเท่แบบยืนมาดอย่างเงี้ยแบบกอดอกแต่เจ๊เป็นคนแบบเนี้ยจ้ะแต่เขาบอกเขาอะอยากเป็นเหมือนเจ๊บ้าเหรอกูอยากเป็นเหมือนมึงแต่มึงอยากเป็นเหมือนกูอย่างความสวยเหมือนกันนะสวยขนาดเนี้ยยังไม่พออยากเหมือนอ้ำอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากอยากสวยเหมือนอ้ำแล้ว แต่ผมว่าไม่เหมือนตรงที่เจ๊เนี่ยเสียงดังนี่แหละ ดังไม่พอดูท่าทางเนี่ยเป็นคนขี้เหวี่ยงเหมือนกันนะเนี่ย
นี่เปิดน้ำอะเอาน้ำใกล้ติมเอาปิดน้ำแล้วนั่งอีกสักแป๊บนึงอ่ะลุกขึ้นอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยยังไงไม่ให้เกินแบบตีสามครึ่งมากไม่งั้นมันจะทำไม่ทันไงตอนนี้ยังอยู่ในในเวลาที่เขาลวกของล้างของก่อนเดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะใช้ผัด กระทะนึงใช้เวลาประมาณห้านาทีก็เสร็จละ กับข้าวแต่ละอย่าง เพราะว่าทุกอย่างมันสุกเกือบหมดแล้วไงทีนี้อยู่ที่ปรุงรสพอเสร็จจากทุกอย่างเสร็จเราเก็บอะไรเสร็จปุ๊บเปลี่ยนน้ำมันใหม่ปุ๊บก็คือทอดหมูเลยท่านี้ก็จะทอดไปเลยทั้งวัน ทอดจนกว่าหมูมันจะหมดวันนี้เราสั่งมาแค่สองร้อยยี่สิบโลแล้วก็ อาจะมีตับมาวันนี้แค่สามสิบโลแล้วก็จะมีหมูที่เราแช่เอาไว้เมื่อ เมื่อวันเสาร์พอดีบังเอิญลูกค้าจะสั่งไปทำบุญแล้วเขามาไม่ทัน เรามีแช่เก็บไว้อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ โลอ่ะเดี๋ยวดูว่าวันนี้รวมๆแล้วสองร้อยห้าสิบโลเราจะขายหมดไหม จริงๆแล้วทุกอย่างที่ที่เห็นเด็กๆทำเนี่ยคือสอนเขาก่อนไง ไม่งั้นเราก็ทำตายเดี๋ยวเราก็ต้องใช่ป่ะ
ก็ควรจะสอนนะครับเจ๊ทำคนเดียวเนี่ยไม่ไหวหรอกว่าแต่เคยป่ะที่ลูกน้องเนี่ยทำออกมาแล้วรสชาติเนี่ยมันใช้ไม่ได้เลยอะเจ๊
มีบางทีมันมันจะอยู่ที่ของมามากกว่า บางทีของบางอย่างเขาแช่เกลือมาอะไรมามากอย่างเงี้ยถ้าจะจริงๆแล้วถ้ามือเราปรุงเนี่ยมันจะรู้รู้รสอยู่แล้ว
เป็นไงอร่อยป่ะ ยังไม่เค็มใช่ป่ะก็ใส่น้ำปลาไปนิดเดียวเองอะ แล้วอย่างกับข้าวที่ทำเนี่ยคือถ้าหมดแล้วเนี่ยหมดเลยป่ะเจ๊
ใช่ใช่หมดแล้วหมดเลยไม่มีเติมจะมีมีแต่หมูอย่างเดียวที่ที่เรามีทั้งวัน จริงแล้วมันไม่ยากเลยเห็นไหมทำกับข้าวง่ายๆ
เป็นยังไงล่ะครับหน้าตากับข้าวแต่ละอย่างของเจ๊จงไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยแต่เห็นทำเยอะขนาดนี้เจ๊จงเขาไม่ได้ทำไว้ขายสำหรับร้านนี้ร้านเดียวหรอกครับแต่เขาทำเผื่ออีกสองที่จะเป็นที่ไหนแฟรนไชส์หรือเปล่าช่วงหน้าเราจะได้รู้กันครับ